It's in the way I saw it.
อะไรผม หยิบปืนอยู่
But I'm sorry I'm gonna have to leave it here.
Franfish นี่นะ
Thank you. We couldn't have done it without you. Hey, I'm reloading.
ไม่กลัวเหมือนเดิมไม่ใช่ดักกดเดนเลย
แพ้ไม่ค่อยชัด
นี่มาล่าฆ่าชัดเจอนี่
Like, man, leave it to me.
อุ้ย
Bus is blocking the way.
เออ เอ้ยมีการหยิบถังระเบิดด้วยว่ะ โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเลื่อย
เฮ้ยเฮ้ย ผมเปลี่ยนเชนซอให้เป็นโปจิตา
ไหนขอดูหน่อยดิขอดูจอก่อน
Reloading.
คุ้มกันกูด้วย
เฮ้ยเนี่ยโบยิตา
ไหนยังไม่เห็นเลยแป๊บนึง อ๋อเออว่ะเฮ้ยตัวกูน่ารักด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียโดนช่วยกูด้วย
มาผมคุ้มกันให้แล้ว
Reloading. Reloading!
เพื่อนเรายังไม่ถึงเซฟแรกเลยนะ
เฮ้ย
See here to you.
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวเด็กมาตี
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทง
Hey! Shoot the tank!
เฮ้ยระวัง
เอ๊ะมาฟัง
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โห
โอ้กูสาวไปเรื่อย อย่าไม่ไหวไหลเลยมันไม่ได้ อ่ะ
Who here didn't think we were gonna make that?
เรียบร้อย
Watch out!
Settle down, settle down.
โอ้กูเอาไป เรื่อยเลยเมื่อกี้
Everything's gonna be okay.
โกจิตะไม่ไหวปะ
Let Dr. Nick fix you up.
อุ้ย ขอบคุณแม็กซ์เพน
Look out!
โอ้ใครไปโอ้
Somebody right up? I gotta keep shooting, man. Keep shooting.
กูเนี่ยอย่าหิวเพื่อนหิวกูทำไม
นี่เนี่ย ข้างบนข้างบน
โอ้
Reloading here!
มานี่เรามานี่เราเข้าบ้านเข้าบ้าน
Ammo. Reload.
บ้านขึ้นบ้านเร็ว
Reload.
ไอ้เหี้ยลูกกระสุนหมด
ไหนนะระวังข้างหลัง
Reload.
ระวังระวัง
I'm a reload.
โอเคปลาตรงนี้เนี่ย โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยว่ะ
Reload.
อย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดด
Everybody back down the stairs.
เฮ้ยเหี้ยตัวนี้
โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ยกูแตก ไปนะ ขึ้นก็ขึ้นก็ขึ้นโอ้ยตัวผีเหรอเนี่ย
ลุกไม่ได้ กูแตกเลย
เอ้า
ที่ปั๊มหัวใจนายหายไปไหนอ่ะ
อยู่ในตัวไง
เอ้ามันหยิบไม่ได้เหรอ
แตก
ไม่นะ
Oh man, coach.
ในรอก่อนเดี๋ยวพวกผมจะไปหาของมาชุบ
Reloading.
โอ้โหเหี้ยเลย เอาเพื่อนมาร์คไปตรงนู้นแต่เมื่อไหร่วะ
อะไรวะ เฮ้ยนิกจะตายแล้ว
Hey, look out!
เออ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 
อยากมาคนเดียวสิเพื่อน
นิกโดนกระทืบอยู่ไหนกูมองอยู่เนี่ย
โอ้ย
All right, that's better.
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
Hello?
เฮ้ย
มาแล้วไง
We can get up here.
เพื่อนมีน
มาได้ไงวะ
ก็ผมเจอนายอยู่ในตู้
เฮ้ย
บอกว่ามันจะมีจุดชุบ
กูมีแค่พกเนี่ยนะ ใต้นิกอ่ะ
นิกเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีจุดชุบ
เฮ้ยเราต้องมีเพื่อนด้วยจริงๆอ่ะ
เราก็อยู่ใกล้ๆกันตลอด
Reload.
ใกล้ถึงแล้วจุด save อยู่ในนั้นน่ะ
เนี่ยกูเป็นมอสตัวตลก โคตรน่ากลัวเลย
Reloading.
เฮ้ยอะไรวะ
ไปช่วยด้วย
Pipe bomb, baby.
ไปช่วยด้วย นิวอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครปามาเนี่ย
อุ้ยเฮีย
โอ้โห Charger
แทง
โอ้ยแทง โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหกระเด็นไกลจัง
ตายแล้วตายแล้วเพื่อน แตก
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ไม่นะคุณวินอยู่ไหนวะ
Thanks, Nick. You all right?
ไอ้ช่วยกูวะเมื่อกี้
Yeah, that's fine. You can have this.
Oh, you one, Ellis?
เอาไป ไหนกันวะ
Freaking jockeys around.
โอ้ทางนี้ทางนี้เพื่อนมีนเพื่อนมีนเพื่อนมาอันตรายแล้ว
อ้าวเฮีย
โอ้ โอ้ขอบใจขอบใจ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
รีบไปช่วยเพื่อนมาร์คเร็ว มีขวดยาเลยสักขวดไหมไม่มีเลยล่ะ
มีมานี่ดิ
เฮ้ยชิบเฮีย เฮ้ย
อุ้ย
ไม
ไม่เพื่อนมาร์คโดนอะไรวะ
่ ไอ้เฮียตุย
ไอ้มาร์คไอ้สัตว์นี่
อุ้ย
ไม่ไอ้เฮียกูถอยออกมาแล้วแต่ไอ้
โอ้ย
เฮียตัวดึงแม่ง
We all go down.
กูไป หาดูอี
That's fine. Let me just get you up. Reloading.
โอเค
Reloading.
มาเร็ว
ยา
แคปเตอร์
ด้วยช่วยด้วย
มาเร็วมาเร็ววิ่งมาเลยวิ่งมาเร็วข้างบนข้างบน โอ้
มานี่ดิ เหี้ย
Ammo here.
เยอะกันจริงๆ ต้องมากดปุ่มไม่ใช่เหรอ
อ่าฮะ
ไปก่อน
โอ้โห
ไปดิเร็วดิไปทางไหนนำไปเลยใครตำวะ
ไปเข้าไป
มาเลยมาเร็วเข้ามาเร็วมาเร็ววิ่งเร็ววิ่งมาเลย ต้องไปปิดไอ้เครื่องนี้ พอเรียบร้อย
I know you shot me. Reloading!
ตัวกระโดดตัวกระโดดระวัง นายไปปลุกวินอีกแล้วเหรอ สวยแล้วเพื่อนมาร์คโดนแล้วเพื่อนมาร์คโดนแล้ว
เอื้อ
ไม่นะ
คุ้มกันให้หน่อยเพื่อนมี
การที่อยู่ อุ้ยเชี่ยฝั่งนู้นเต็มเลย
โอ้โห หนี โอ้ย
ไอ้หนีไปอย่า
เอ้ย โหดเกิน
Hey, I'm reloading.
เวย chainsawman
<laughs> ตัวกระโดดมา ยิงถังระเบิดเลยเพื่อน แทงมา นิกโดน
เฮียกูหล่นกูหล่น กูโดนตัวอะไรไม่รู้
เข้าไปช่วยไงวะ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้เฮียกูหล่นกูมองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้แท็ก
เฮียร้อง เอ้ย
ไม่นะเพื่อนมา
And better.
เฮียจะแตกตกล่อง
Hey, thanks a lot.
มาเจอตุ๊กตา
This ain't right.
ไม่นะเพื่อน
มีนทำตุ๊กตาร่วง
โอเคกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย เอ้า ผมจะอ้อมทำไมเนี่ย มาเร็ว
เฮีย
เอ้ย
Reloading.
กำโฆษณา
ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้
Reloading.
รถไฟมา
ตัวกระโดดตัวกระโดดระวัง
โหอะไรวะน่ะมันไปไหนกันหมดวะ
เพื่อนมีนช่วยด้วย
โอ้โหกูเล่นสไนเป็ด
พวกเราหนีกันดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนายโดนตรงไหนวะ
ไม่จริง
เอาไปทางไหนอะ
ขึ้นบน
ไป
ขึ้นไม่ได้ขึ้นยังไงวะ
นี่ทางนี้ทางนี้เพื่อนมีนเพื่อนมีน เพื่อนมีนเข้ามาเร็ว
Somebody turn off that alarm.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
มา
โอ้ยผมโดนดึงผมโดนดึง
สวนอะ
Me up, wake me up when you can't wake up, wake
ช่วยด้วย
save me, call my name and save me from.
เย้ยล้มกันหมดเอ้ย กูอยากเท้าช่วยมาร์คเสร็จเลย
ไม่นะมิน
เฮ้ยเพื่อนมีนโดน
โอ้โหครั้งเดียวกูล้มเลยเหรอ
Reloading.
ใช่เหรอวะครั้งเดียวล้มเลยเหรอ
Hey, don't worry, don't worry. Ain't nothing but a scratch.
ครั้งเดียวลมครับถ้าตัวนั้น
Hey, you bet.
ทีนี้นายกับผมเดินกระเพกแล้ว
In the maintenance room.
ปะปะปะ
Reloading.
นิกมาแล้วนิก
พร้อมยังพร้อมยัง
ระวัง Charger Charger อยู่ข้างบน ไปเลยไปเลย
ยังไม่เปิดเลยอ่ะ
โอเค
คุ้มกันหลังกันให้ด้วย
ได้เลยระวังร่วงเลย นิก ไม่นะนิก นิกมาเร็ว นิกดาว ผมต้องไปช่วยนิกก่อน
Get up, get up!
นิกมาแล้ว
That alarm is getting on my nerves.
อุ้ยไอ้เหี้ย Charger สัตว์ แตกเลย
เฮ้ยตัวดึงอีกนะ
โดนดึงอีก
กำลังช่วยกำลังช่วยใจเย็น
ดูมันกระทืบกูกันเด็
Somebody turn off that alarm.
ช่วยแล้ว
คุ้มกันกันด้วยคุ้มกันกันด้วยเร็วๆ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ เค
Oh, you one, Ellis?
จะขึ้นยังไงเนี่ยโอ้ยนี่ไง
บันได Charger มา Charger มาหนีแล้ว คุ้มกันหน่อย
มึงยิงใครวะ
สวยแล้วผมต้อง
ยิงเพื่อนล้มไปแล้วอ่ะ
ช่วยใครวะเนี่ย ระหว่างนิกกับโหดนะ ผมต้องช่วยโหดนะก่อน
Hey, I ain't leaving you, but you better get up.
ไปเลยช่วยเลยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้
เดี๋ยวผมลงไปช่วยนิก
Hey, look at. Hey, get your ass up now. Come on.
เดี๋ยวเขา โอเค
Okay.
ไปไปไป ไปเร็ว มาเลยกระสุนหมด Charger Charger ระวัง
ตายกูตาย
Charger ไม่นะเพื่อนอย่า
อ่ะล้มหมดแล้วหรอ ทำไมล้มกันล่ะ
Charger มันพุ่งไปใส่เพื่อนมาร์กอะ
ไอ้เหี้ยจะผ่านไหมเนี่ย
Same as always.
ไอ้เหี้ย
โอ้โหมาร์คเอาใครมาเนี่ย
โอ้ทำไมเพียบเลยวะ
เขาเจ๋วเลย
วิทย์อะผู้หญิงร้องไห้
พร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ยังไม่เห็นเลยอ๋อนี่ไงนั่งอยู่นี่
เรามันลุกแล้วมันลุกแล้วมันลุกแล้ว เพื่อนถอยออกมาเพื่อนมีถอยออกมา
โอ้โหไม่ทันจริงๆว่ะ
You know I never leave you down here. Let me help you up.
และอันนี้เป็นคนใช่ ป่ะเนี่ย
Oh, you one, Ellis?
คนเพิ่งเข้ามา
Let Dr. Nick fix you up.
เทพ
โอเคไปเร็ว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 
Charger around.
ไปไปยาวๆไป
Stay on the track, people.
Charger มาข้างหลัง
เฮ้ยกูโดนแล้วกูติดแล้ว
ไม่นะ
Look out now!
พวกนายสองคนระวัง พวกผมจะไปปิดการทำงานของเครื่อง บนหัวระวังเพื่อนมีน
มาร์คกูไม่ได้อยู่กับมึงแล้ว
Hot stuff coming!
เพื่อนมาร์กอยู่ไหนวะ
Respect lines.
โอ้อยู่ไกลจัง
ไปช่วยพวกเรา
ทักกี้มันไล่ โอ้
เอาทำไมมึงหล่นอย่างนั้น น่ะ
That alarm is getting on my... It's off!
โอเคปิดเครื่องแล้วปิดเครื่องแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดน เอือเอือ
ไม่นะ
เอือ
เรามาช่วยเรามาช่วย
โคตรไกลโคตรไกล
กูแตก เฮียแม่งเยอะเกิน
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เฮียก็เยอะเลย
ลงทางไหนวะ อ๋อมีเพื่อนมาไปช่วยแล้วเพื่อนมาไปช่วยแล้ว
ช่วยยิงก็ดีนะ
โอเคโอเคโอเค
Come on, come on.
เดี๋ยวช่วยยิงให้ โอ้ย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 
ไอ้ นี่ไงนี่ไงขึ้นไปทางนี้แหละ นี่ไงเนี่ย
ไอ้ชักกี้ข้างบน
Jockey, jockey! Reload.
ระวังเพื่อน แช็กกี้มา
Don't make me come out there for you.
โอเคอ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เย้
เออ
เฮ้ยเติร์ดเฮีย เย้ แหมมายืนจ่อมันอย่างนั้นนะ
Much obliged.
Oh, yeah. Oh, yeah.
I owe you one.
โอ้โห
โอ้โห
Reloading.
Hey, I hear a smoker.
ยากขึ้นโอ่ง
Gotta reload!
Reloading here.
โอ้โห ว้า
ร้องอีกแล้วว่ะ เอาไงกับมันดีวะ รอเพื่อนไหม
อ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ยมีนไม่บอกกู
กูบอกว่าไอ้ร้อง
นายไม่บอกว่า
เดี๋ยวกูเอง
ไม่บอกว่ามีว่า
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยนี่เสียงและ
โอ้โห
Dude, you don't look so good. Let me help you up.
เอาอีกละ
I'm all right, thanks.
เออ
Pipe bombs.
Okay, I cannot believe that you just shot me.
ว้า ว
Careful on these roofs. I owe you one.
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
โอ้ยโดนดึงโดนดึงโดน ดึง
We got a smoker.
โอ้ขอบใจ
Hey, thanks a lot.
เอ้ยกระสุนจะหมด
Final evacuation is in the stadium.
ไอ้เหี้ยมจำตรงนี้ได้
Take that clown down.
กูขึ้นก่อนเลยเฮียกูไป
จำนี้ได้ไอ้เหี้ย
Ammo here.
เฮ้ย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 
Charger.
ต้องไปกด
I'm opening the gate.
แล้วไงต่อวะ
แล้วก็รอฆ่ามันให้หมด
ใครมีระเบิดตรงนั้นวะ
เราเก็บมา
มีแจ๋วอ่ะ
Reloading!
ไอ้เฮียกูยิงไม่ถูกเลยเดี๋ยวว่ากูจะยิงใคร
มีเยอะเต็มไปหมด
ดึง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 
Charger Charger
You're shooting me. Let's go, let's go.
Reloading!
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย
Watch out for a second. I have to heal.
Thank you.
Hey, thanks a lot.
เพื่อนมากเพื่อนมาก
Hey, watch out!
โอ้ไม่ได้ ติดพวก
You shooting me? Glad you do.
Reloading here!
กูล้มเลยเฮ้ยเอ้ยช่วยกูด้วย
โอ้เต็มไปหมดเลยไม่รู้ยิงใคร
เฮ้ยเฮ้ยตัวกระตุก
โอเคพวกเราวิ่งกันเถอะมันมาไม่หยุดเลยอย่างเงี้ย ไม่นะ ขอโทษ
โทษทุกคนกูต้องไปแล้ว
ใจไปก่อนเลย
อ้าวเหี้ยเมื่อกี้ยิงโดนเพื่อนนี่
Get up! Now!
ไอ้สัตว์สโมกสโมก
โอ้โห
ไอ้โห
โอ้โหอ้วก
โคตรโคตรโหดร้ายเลย
มันเยอะเกินไปปะวะ
เฮ้ยตัวกระโดดตัวกระโดดตัวกระโดด เพื่อนมี
ตายแล้วเราตายแล้ว
ในโลกเพราะอะไร
มันเยอะเกินมันเยอะเกินไป มันเยอะแบบเยอะเกินไปอ่ะ
ไอ้เชี่ยก่อนถึงตรงนั้นกูควรเปลี่ยนเป็นสไนป์ไม่ใช่ปืนกล
เออจริงเฮ้ยชาร์จชาร์จชาร์จ
ชาร์จชาร์จ
ชาร์จกูไม่โดนงี้ก็โดนดิโดนดิ
ไปกันเร็วไปกันเร็วไปกันเร็ว
เร็วมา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 
มาเลยมาเร็ว ขึ้นมา
โอ้ยเหี้ยเหี้ยแทง
แทง ตอนนี้เนี่ยนะ
กูตายไอ้เหี้ยเอ้ย แหวะ
ไม่นะ
เจอแทงได้ไงอ่ะ งง
What you laying there?
แทงอยู่ในช่องเล็กๆนี่นะ
Obliged.
มันเอามาดักพวกเรา มันเห็นพวกเรารีบ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย กูแตกแน่เลยว่ะ
We can get in here.
เลือดไม่
All right.
โอ้โหจะตายไอ้เหี้ยหน้ามืดเลย
ให้มันจะฮิวให้นายแล้วมันจะฮิวให้นายแล้ว
เฮ้ยใครมัน work ใครวะ
Stand still,
มึง
or I'm gonna mess this up.
เฮ้ยแจ๋วเกินคุณมาร์ค
แจ๋วแจ๋วแจ๋วอย่างนี้ก็รอดดิอ้าวชัดเจอเหี้ยอะไรเนี่ยโยมเนี่ย
เพื่อนมาฮิวก่อน
ไหนวะ
This is fucking beautiful.
พร้อมยัง
กดเลย
Oh.
กดเลยนะ
เออ
I got it.
โอเค
<coughs> ยกสอง
God damn it.
มันพังอยู่นั้นเลยนะ
เออ
<laughs> อยู่คนละมุม
ติด ครับ
มาแล้วมาแล้ว
Come on. It's open, go!
ไอ้วิ่ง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 
ไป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 
Reloading here!
ไม่นะเพื่อนมา
ไปไปไปเดี๋ยวกู chainsawman นำ
ขบวนหัว วิ่งไปเร็ว
วิ่งตามกูมา
โอเค
เฮ้ยลืม
ไม่ต้องยิงมึงวิ่งตามมาเฉย
นายตามเพื่อนมินไป เดี๋ยวผมไปช่วยแม็กก่อน ไอเนี่ยไอเลิฟเลิฟ
Hey, watch out!
เฮ้ยเอาถึงแล้วเหรอ
โอ้แค่นิดเดียวเองนี่หว่า
Get so mad I could shit a school
อ่ะ ประตูประตู
man.
ๆยังจะตามมาต่อยกูอีก
Each other.
<laughs> โอ้สุดยอด โอ้อีกด่านหนึ่งก็จบแล้ว
เฮ้ย chainsawman กูเล่นโคตรโหดอะ
โคตรโหดจริง
เขียนเศร้าเลย
เดี๋ยวผมตัดคลิปให้ดูเลยเนี่ย
จริงดูเดี๋ยวมึงดูตัดไปกี่ตัว
มันต้องใช้จริงๆนะตรงเนี้ยยังแม่งเติมไม่ทันเติมที่ตาย
เออ เยอะเกิน
Unless someone has a better idea, let's rock.
คอนเสิร์ตเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะผ่าน
Reloading.
เราต้องไปเปิดเพลง
เฮ้ยนี่ขนาดเอากูเลยเหรอ
Reloading here. Watch out. We have to
เนี่ยมา ถึงเลือดหมดแล้วน่ะ
ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มเลยนะ
อย่าเพิ่ง ขอดูไอ้นี่ก่อนดิอะไรวะมันอยู่ไหนวะ
มันมาแล้วข้างหลังนายเต็มเลยเนี่ย
Reloading!
เพื่อนจะเปิดแล้วอ่ะ
Reloading!
ยัง เออต้องเก็บให้พร้อมก่อนเอาเลย
Oh, man!
Molotov!
Everything changes when the daddy's not around.
เอาเลยเหรอ
Na, na, na.
เฮ้
ไปเลยหนุ่ม
เฮ้ยเหี้ยโดนดึง
เอาเป็นมาร์คโดนอะไรวะ
เอาไอ้เหี้ยมาร์คมึงอยู่มาร์คคนเดียวนี่หว่า กูไปด้วย มันเหี้ยอะไรไม่รู้เฮ้ย
ไปยิงตัวนั้นให้หน่อยด้านหลังนายอ่ะ
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่โดน ดูดิลูกกระสุนมันไม่ตรง โอ้ยดูดิลูกกระสุนน่ะ ดูลูกกระสุนดิ กูยิงอย่างตรงไงกระสุนแม่งไม่โดนกูงงอยู่เหมือนกัน บท เราต้องแยกกันว่ะต้องแยก เดี๋ยวกูไปอยู่กับไอ้มาร์กเอง
โอเค
อีห่ามาร์กไม่ก็แอค ตัดดิ
ไอ้เหี้ยบนนั้นมันวิวดีอะ
Okay.
กูยังกลัวอยู่เลยอ่ะ
วันนั้นก็เล่นไปแล้ว
ตอนนั้นกูไม่กลัวเพราะว่าแม่งง่าย <laughs> ปกติอ่ะ เอ้ยกูจะไปแล้วไงกูเลยไม่กลัวอะไร เฮ้ยตอนกูน่ารักด้วย